สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์นิ่มนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการเขียนรายงานนะคะ รายงานผลการดำเนินงานหลักสูตร ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยทำกันเป็นประจำ แล้วก็ทำมานานแล้วนะคะ แต่ว่า ประเด็นปัญหาที่หลายๆท่าน บ่นๆกันมานะคะ ฝากบอกมาทางสำนักงานประกันคุณภาพก็คือจะเขียนยังไงนะคะ เขียนแบบเขียนแล้วไม่ค่อย เอ่อกรรมการแบบยังไม่ชัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการเขียนรายงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสที่จะมาแบ่งปันให้นะคะ สำหรับองค์ประกอบที่หกเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ นะคะ ในการ เวลาเราพูดถึงสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงพวกอุปกรณ์เครื่องมือ นะคะ สื่อการสอน แล้วก็พวกเอกสารตำราอะไรต่างๆที่เราได้มีการจัดเตรียมไว้ให้กับผู้เรียนนั่นเองนะคะ ทีนี้สิ่งสำคัญเนี่ยอาจารย์นิ่มไม่อยากให้ทุกท่านมองข้ามไปค่ะ คืออันนี้คือคู่มือมาตรฐานการศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งทางสำนักงานประกันคุณภาพนะคะ แล้วก็ทีมงาน คิว เอ เนี่ยก็ได้จัดทำขึ้น แล้วก็ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือปีการศึกษานะคะ แล้วเราก็มีเทมเพลต ที่เรียกว่ามคอเจ็ดนะคะ นี่อาจารย์นิ่มก็ไม่อยากจะเรียกว่าเป็นมคอเจ็ดนะคะ ขอเรียกว่าเป็นรายงานผลการดำเนินงานหลักสูตรก็แล้วกันนะคะ ในคู่มือมาตรฐานคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็จะมี คำอธิบายนะคะ เกี่ยวกับองค์ประกอบของคุณภาพการศึกษา ตัวบ่งชี้คุณภาพ นะคะ แล้วก็เกณฑ์ที่จะใช้ในการประเมิน เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะทำความเข้าใจในเบื้องต้นนะคะว่าในองค์ประกอบคุณภาพการศึกษาเนี่ยแต่ละองค์ประกอบนั้นเนี่ยเขา ต้องการเห็นนะคะ การดำเนินงานที่เรียกว่ามีคุณภาพเนี่ยอย่างไร นะคะ เพราะฉะนั้นในการเขียนรายงานเนี่ยประเด็นก็คือเราก็เขียนให้ตรงนะคะกับสิ่งที่ในคู่มือระบุไว้ว่าถ้าเป็นในเรื่องเอ่ออย่างเช่นสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้นะคะขอบเขตของการดำเนินงานหรือการบริหารงาน ของหลักสูตรของเราในด้านนี้เนี่ยเราควรจะดูแลในเรื่องอะไรบ้างนั่นเองนะคะนั้นอาจารย์นิ่มขอแนะนำว่าเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจคู่มือ นะคะมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยเราก่อน นี้สำหรับเทมเพลตที่ทางสำนักประกันคุณภาพนะคะได้จัดเตรียมไว้ให้เป็นประจำทุกปี ก็จะมี เอ่อ เรียกว่าเป็นหัวข้ออะไรต่างๆนะคะ ภายใต้องค์ประกอบคุณภาพการศึกษาแต่ละด้านนะคะ กำกับไว้เป็น เอ่อ ของแต่ละตัวบ่งชี้นะคะ ก็จะบอกว่าเนี่ยอยากจะให้รายงานในเรื่องนี้เรื่องนี้นะคะ ก็หลักสูตรก็เพียงแต่ว่ารายงานมา เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราจะพูดกันเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะรายงานยังไงอ่ะให้กรรมการที่ เอ่อ เป็นผู้ประเมินคุณภาพของเราเนี่ย ได้ ได้เห็นภาพการดำเนินงานที่เรียกว่ามีคุณภาพนะคะของหลักสูตรของเรานั่นเองนะคะ เอ่อ เรื่องราวที่จะแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นคำแนะนำสำหรับการรายงานนะคะ อาจจะมีตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็หลักฐานที่ เอ่อ เราอาจจะต้องรวบรวมไว้นะคะ เพื่อใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงนะคะ ใน ในแต่ละ เอ่อ ตัวบ่งชี้ที่เราได้อธิบายหรือรายงานไปนะคะ ในระดับปริญญาตรีแล้วก็ระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะ อยู่ในฉบับที่เป็น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์นิ่มก็ไม่แน่ใจว่ายังมีหลักสูตรไหนที่ยังเป็น เกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อยู่หรือเปล่านะคะ ก็เอาเป็นว่าในการรายงานผลการดำเนินงานระดับหลักสูตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรายังใช้เทมเพลตอันเดิม แล้วก็ใช้เกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรอันเดิมที่เราใช้เมื่อปีที่แล้วอยู่นะคะ สำหรับองค์ประกอบที่หกเนี่ยจะอยู่ในหมวดที่ห้าของรายงาน ก็เรียกว่าเกือบจะท้ายสุดแล้วล่ะค่ะ นะคะ หัวข้อสำคัญที่ต้องรายงานเนี่ยจะเหมือนกันกับทุกระดับปริญญานะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีหรือระดับบัณฑิตศึกษานะคะ แนวทางในการประเมินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบไหนก็ตามนะคะ ขอเรียนว่าเป็นการประเมินในเชิงระบบ ก็คือเราก็จะมองถึง input นะคะ process แล้วก็ output นะคะที่ได้ ดังนั้นถ้าจะให้มีความชัดเจนเนี่ยหลักสูตรก็ควรจะบอกว่า input เนี่ยคืออะไร นะคะ กลไก ขอโทษค่ะ input เนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ process คืออะไรนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือ output ก็คือผลการดำเนินงาน ทีนี้ประเด็นที่เขาอยากจะเห็นเนี่ยก็คือกรรมการอยากจะเห็นก็คือ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเนี่ยมันต้องเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเรารายงานผลการดำเนินงานที่เกิดขึ้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราอาจจะต้องมีการเชื่อมโยงให้เห็นว่าการดำเนินงานที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นการปรับปรุงนะคะผล เป็นการปรับปรุงการดำเนินงานที่ที่เกิดขึ้นจากผลที่ประเมินเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังไง แล้วถ้าเราอยากจะชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ การเปรียบเทียบในเชิงตัวเลขนะคะ เช่นมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะจำนวนผลงานที่มากขึ้น คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือผลการเรียนของนักศึกษาโดยรวมนะคะ เราอาจจะมองที่ คลาส จี พี เอ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะ จากการปรับปรุงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านเข้าใจว่าใน องค์ประกอบของแต่ละองค์ประกอบเนี่ย Input Process Output เนี่ยจะมี จะมีในทุกๆองค์ประกอบเลย นะคะ เมื่อเข้าใจดังนี้แล้วนะคะ ก็ขอเริ่มที่การแบ่งปันแล้วกันนะคะ ว่าวันนี้อาจารย์นิ่มก็อยากจะขอแนะนำการเขียนแบบ รายงานแบบว่าให้กรรมการเขาอ่านแล้วเขาเขาต้องชมเราอะว่าเออเขียนชัดเจนมองเห็นภาพเลยนะคะ ประการแรกก็คืออาจารย์ก็ต้องรายงานให้ตรงประเด็นกับตัวบ่งชี้ก่อน อย่างที่อาจารย์นิ่มว่าแหละ อาจารย์ต้องทำความเข้าใจคู่มือก่อน นะคะ ถ้าอาจารย์จะดูจาก เทมเพลตที่เตรียมไว้ให้เนี่ยอาจจะมองภาพไม่ออก เพราะเทมเพลตจะบอกแต่ว่าหัวข้อที่ต้องรายงานนั้นมีหัวข้ออะไรบ้าง แต่ว่าในคู่มือเนี่ยจะอธิบายค่ะ นะคะว่า องค์ประกอบแต่ละองค์ประกอบเนี่ย ครอบคลุมเนื้อหาอะไรบ้างนะคะในสิ่งที่ หลักสูตรควรจะต้องรายงาน นะคะเพราะฉะนั้น นอกจากการที่เราจะต้องอธิบายให้ตรงกับ ตัวบ่งชี้แล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือการเขียนมันก็คือการสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่เราได้ทำนะคะตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ย เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วคือเราต้องทำนะคะนั่นคือกระบวนการทำงานของเราเนี่ยเริ่มต้นจากแผน นะคะอาจจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ แล้วก็นำแผนยุทธศาสตร์เนี่ยลงสู่การปฏิบัติก็มาที่ action plan นะคะพอ ลงไปใน action plan เนี่ยเราก็จะเห็นแผนกิจกรรมแผนโครงการ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำงานเนี่ยเราทำงานตามแผนอันนี้เขาก็ถือว่าเป็นการทำงานที่เป็นระบบ นะคะเมื่อเรามีแผน เรามีการนำแผนสู่การปฏิบัติเราก็ต้องมีการติดตาม ผลการดำเนินงานตามแผน ติดตามทำไมล่ะคะก็เพื่อที่จะให้รู้ว่ามันสำเร็จตามวัตถุประสงค์ไหม แล้วถ้ามันสำเร็จมันเป็นเพราะอะไร หรือถ้ามันไม่สำเร็จ มันเป็นเพราะอะไรนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการติดตามและการประเมินผลการดำเนินงานตามแผนเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเพราะเราจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ในการที่จะไปปรับปรุงการดำเนินงานในปีต่อๆไป นะคะดังนั้น คุณภาพของการบริหารหลักสูตรเราก็มองที่วิธีการทำงานถ้าเกิดอาจารย์ทำงานแบบนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะรายงานออกมาได้ว่าขั้นตอนในการทำงานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการรวบรวมหลักฐานเพราะว่ากรรมการที่มาประเมินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เป็นบุคคลภายนอกนะคะแม้ว่าเราจะ สมมติว่าในปีที่ผ่านมาไม่ต้องสมมติก็ได้คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสถานการณ์โควิดใช่ไหม เราก็เลยแบบ อ่ะใช้ บุคลากรก็คืออาจารย์นะคะจากคณะต่างๆจากหลักสูตรต่างๆเนี่ย มาช่วยกันเป็นผู้ประเมิน แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะหลายๆที่เนี่ยนะคะที่เป็นประสบการณ์ของอาจารย์นิ่มอ่ะเขาก็ยังเชิญ บุคคลภายนอกเนี่ยเข้าไปทำหน้าที่ในการประเมินทั้งๆที่เป็นเรื่องของการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้อง คำนึงไว้อยู่เสมอค่ะก็คือถ้าเป็นคนนอก เขาไม่ใช่คนข้างในหลักสูตรเขาไม่ได้มาทำงานร่วมกับเราอย่างเงี้ย เขาอ่านแล้วเขาจะเข้าใจไหม ดังนั้นการเขียนเนี่ยก็ต้องเขียนร้อยเรียงเหมือนกับว่า อะไรเกิดก่อนเกิดหลังค่ะให้มันต่อเนื่องกันอย่างนี้ค่ะให้เขาเห็นภาพให้ได้ เพราะฉะนั้นการเขียนแบบชัดเจนนะคะ คำว่าชัดเจนก็คือเรียงตามลำดับ นะคะให้เห็นว่าเหตุการณ์นี้เกิดก่อนแล้วค่อยมาเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเรียงตามลำดับเนี่ยคืออะไร ก็อยากจะบอกเนี้ยค่ะ ระบบและกลไกการดำเนินงานค่ะ ถ้าเราเรียงตามลำดับอย่างนี้นะคะเราก็จะได้คะแนน นะคะเพราะเขาก็จะเห็นภาพต่อเนื่องกันมา เริ่มตั้งแต่ระบบและกลไกในการดำเนินงานนะคะการนำระบบและกลไกไปสู่การปฏิบัติ นะคะแล้วก็การรายงานผลการปฏิบัติ การมาทบทวนกระบวนการ นะคะเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรบ้าง นะคะเป็นที่ไหนเป็นที่ระบบหรือเปล่าหรือเป็นที่กลไก แล้วเราจะแก้ไขยังไง นะคะแล้วสุดท้ายถ้าเกิดว่าการดำเนินงานของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการเทคนิค การบริหารจัดการถ้าเกิดว่า เป็นสิ่งที่แบบหลายๆคนยอมรับ นะคะแล้วเราก็ถ่ายทอด สิ่งเหล่านี้เนี่ยออกไปสู่ประชาคม จนกระทั่งได้รับการยอมรับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็มีการนำแบบอย่างอันเนี้ยไปใช้ในทางปฏิบัติแล้วก็มีการ เกิดเป็นผลที่ดีขึ้นมาอะไรแบบนี้ค่ะอันนั้นเราก็จะถือว่าเป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะคะซึ่ง ถ้าเรามาถึงขั้นนี้ค่ะเราก็จะได้ห้าคะแนนจริงๆอาจารย์นิ่มอ่ะไม่อยากจะไปเน้นว่าเราต้องการกี่คะแนนหรือเราจะได้กี่คะแนนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอ่ะเราก็รายงานออกมานะคะกรรมการเนี่ยเขาก็จะค่อยๆดูไปตามนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรารายงานให้เป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เนี่ยมันก็จะชัดเจนนะคะเรามาทำความเข้าใจกันสักนิดเรื่องของระบบและกลไกการดำเนินงานนะคะอย่างที่อาจารย์นิ่มพูดตั้งแต่แรกว่าการบริหารที่มีคุณภาพเนี่ยต้องเริ่มต้นจากแผนทีนี้เวลาเราทำแผนเนี่ยเราก็ต้องมีวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะมีเป้าหมายมีตัวชี้วัดความสำเร็จนะคะมีผู้รับผิดชอบมีงบประมาณนะคะเพราะนั้นระบบที่ดีเนี่ยก็จะต้องชี้ให้เห็นว่ามีเป้าหมายยังไงในแต่ละเรื่องนะคะที่เกี่ยวข้องกับการบริหารนะคะเรามีแผนไหมใครรับผิดชอบนะคะเรามีการกำกับติดตามการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนหรือเปล่าเรามีการติดตามประเมินผลไหมนะคะอันเนี้ยก็เป็นเรื่องของระบบและกลไกนะคะส่วนการดำเนินงานนั้นจะเป็นอย่างไรหมายถึงว่าตอนที่เราเอาแผนไปปฏิบัติจริงๆมันเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราจะต้องสะท้อนออกมาแล้วเราก็มาทบทวนกันอีกทีนะคะว่ามันมีปัจจัยแห่งความสำเร็จอะไรบ้างมีจุดที่จะต้องพัฒนาแก้ไขอะไรกันไปอีกเนี้ยเราก็ทำให้เขาเห็นนะคะตัวอย่างข้อมูลที่ควรรายงานเนี่ยนะคะสิ่งที่ควรรายงานในสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ก็คือเป้าหมายของการจัดให้สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการเรียนรู้ของนักศึกษาหรือของผู้เรียนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการที่จะพัฒนาตนเองตามเป้าหมายของหลักสูตรเช่นเราอยากให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยมีความสามารถในการวิเคราะห์นะมีความสามารถในการวิเคราะห์ปัญหาสามารถที่จะนำเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาได้เพราะฉะนั้นสิ่งสนับสนุนในการศึกษาหรือในการเรียนรู้ที่จะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยมีทักษะอย่างนั้นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็คืออะไรคะอาจารย์กรณีศึกษาถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์บอกมีแต่ตำรากับการสอนนะคะแล้วก็มีสื่อการสอนอะไรแบบนี้มันก็อาจจะไม่ตรงประเด็นกับสิ่งที่หลักสูตรเนี่ยได้กำหนดเอาไว้นะคะว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เราอยากจะให้เขาเนี่ยมีคืออะไรดังนั้นเวลาเรามองถึงสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้เนี่ยอาจารย์ก็อย่ามองแต่เรื่องว่ามีห้องเรียนมีโต๊ะเก้าอี้นะคะ มีห้องน้ำ มีห้องสมุดอะไรแบบนี้ อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งถ้ามันจำเป็นนะคะสำหรับการที่เราจะพัฒนาทักษะการเรียนรู้ แต่นอกเหนือกว่านั้นน่ะเช่นอะไร สื่อการสอนที่เราพัฒนาขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะพัฒนาทักษะในเรื่องนี้นี้นี้ อ่าเรามีไหม เรามีกรณีศึกษาให้เขาฝึกไหมคะ นะคะเรามีการเตรียมพร้อมไหมเวลาเขาจะไปฝึกงาน นะคะอันนี้ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกเรามี แหล่งข้อมูลอะไรต่างๆที่จะ ให้เขาเข้าถึงแหล่งข้อมูลอย่างนั้นได้ง่ายๆเช่น ฐานข้อมูลเกี่ยวกับ การวิจัยอย่างเงี้ยเรามีไหมฐานข้อมูลเกี่ยวกับ ระบบ ระบบข้อมูลของธุรกิจ เรามีฐานข้อมูลในลักษณะอย่างนี้ไหมเพื่อที่จะฝึกให้เขาเนี่ยรู้จักสืบค้นข้อมูลนะคะแล้วก็เอาข้อมูลมาทำการวิเคราะห์ เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปที่จะ พัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีเขาไหมอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็อยากให้อาจารย์นึกถึงสิ่งเหล่านี้ที่ เราคิดว่าถ้าเราเอามาใช้หรือเราจัดหาให้มันมีแล้วก็ให้เขาใช้เนี่ย มันจะช่วยในการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของเขา นะคะอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราควรจะต้องรายงาน สุดท้ายคือเราจัดหาให้ทุกอย่างแล้วเนี่ย เรามีแนวทางหรือเรามีอะไรอะกลยุทธ์ ในการที่จะทำให้เขาได้ใช้สิ่งเหล่านี้ไหม อ่าบางทีมีแต่ว่าไม่ใช้อย่างเช่นเราอุตส่าห์ไปหาซื้อหนังสือดีๆอะไรที่จะอ่านเสริมนะคะนอกเหนือจากหนังสือที่ใช้ในการเรียนแล้วเราก็บอกว่าอ่ะอยู่ในห้องสมุดนะให้ไปอ่านให้ไปยืมมา ไม่มีใครยืม นั่นก็คือเราก็ยังไม่ได้มีแนวทางในการที่เราจะ force เขาว่า หรือ encourage เขาอะนะคะว่าเออให้เขาไปใช้ในการเรียนรู้อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะแล้วพอเขาใช้แล้วเนี่ย เรามีการติดตามผลไหมว่าเออมันดีเขาพอใจ นะคะเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เขาพัฒนาตนเองได้อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นขอบเขตของสิ่งที่ควรจะรายงานเนี่ยจริงๆก็มีอยู่ในคู่มือค่ะที่เมื่อกี้ได้เรียนให้ทราบในตอนต้นนะคะ อ่าเราก็จะเริ่มต้นการเขียนนะคะว่าเป้าหมายของการจัดให้มีสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ในยุคดิจิทัลอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง นะสมมติว่า ของอาจารย์นิ่มก็จะเขียนเป้าหมายแบบนี้นะคะตัวอย่างเช่นอะไรหลักสูตรมีระบบฐานข้อมูลกรณีศึกษาทางธุรกิจที่ นักศึกษาสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ใช้ในการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ นะคะหลักสูตรมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ มี iPad เพื่อบริการนักศึกษาที่ จะต้องเรียนทางออนไลน์ แต่ว่านักศึกษาอาจจะมีความจำเป็นบางอย่างนะคะคือ อาจจะชำรุดหรืออะไรแล้วไม่มีใช้อย่างเงี้ยอ่ะเรา provide ไหมเรามีสิ่งเหล่านี้เตรียมไว้ให้เขาไหมนะคะ หลักสูตรมีระบบฐานข้อมูลเพื่อรวบรวมวิดีโอ นะคะการสอนเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเขาสามารถที่จะ มาเรียนย้อนหลังหรือมาทบทวนอะไรได้นะคะประมาณอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นี้เรามาพูดถึงระบบและกลไกในการดำเนินงานในเรื่องของสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้นะคะข้อมูลที่ควรจะรายงานเนี่ยก็คือระบบฐานข้อมูลต่างๆที่รวบรวมสิ่งสนับสนุนเอาไว้นะคะระเบียบการเข้ามาใช้ นะคะบางบางหลักสูตรที่อาจารย์นิ่มได้มีโอกาสไปประเมินเนี่ยเขามีการจัดระเบียบเลยนะคะคือต้องจอง ถึงเข้ามาใช้ได้เช่นห้องแลบอย่างเงี้ยไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะเราก็มีการจัดระบบระเบียบแล้วก็มี แลบบอยหรือผู้ควบคุมห้องแลบเนี่ยคอยดูแลอำนวยความสะดวก นะคะ เรามีมาตรการกระตุ้นให้เขาได้ใช้สิ่งเหล่านี้ไหม เรามีระบบการประเมินความพึงพอใจไหมนะคะ บางที่นะคะอาจารย์อาจารย์นิ่มจะแชร์ประสบการณ์เนี่ยทุกครั้งที่เด็กเข้ามาใช้แล้วใช้เสร็จเดินออกเนี่ยเขาให้ประเมินเลยค่ะ แต่บางหลักสูตรก็ยังแบบประเภทว่า สิ้นปีประเมินที นะคะดีขึ้นมาหน่อยก็เทอมหนึ่งประเมินทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าบางที่เนี่ยคือทุกครั้งที่เด็กเข้ามาเขาให้เด็กประเมินเลยนะคะแล้วก็เป็นประเมินสั้นๆค่ะง่ายๆเลย นะคะ สุดท้ายก็คือความสำเร็จของการสำรวจความต้องการ สิ่งสนับสนุนบางทีเราก็อาจจะต้องถามหรือสำรวจนะคะให้รู้ว่า มันมีพอเพียงไหม มันอยู่ในสภาพพร้อมใช้หรือเปล่า นะคะมันใช้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะ ช่วยให้ เราได้ได้รับการ feedback จากผู้ใช้นั่นเองนะคะ มีผู้รับผิดชอบในการดูแลระบบมีการอัปเดตข้อมูลและการติดตามประเมินผลไหม นะคะสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือเรามีระบบ feedback ให้เด็กด้วยหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะคือเด็กสามารถมีฐานข้อมูลอะไรที่เขาจะมาดู ผลการเรียนของเขาได้ไหมอันนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสนับสนุนทั้งหมดเลยนะคะแล้วเรามีคอมเมนต์อะไรให้เขาไหมหมายถึงในแต่ละวิชานะคะเรามีการ ให้ feedback กับ ผู้เรียนไหมหลังจาก quiz ครั้งที่หนึ่ง quiz ครั้งที่สองเออมันเป็นยังไง จุดอ่อนเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะอันนี้อาจารย์นิ่มก็มองทั้งหมดเลยนะคะโดย อยู่ในขอบเขตที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำได้ ต่อไปนะคะเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยข้อมูลที่เราควรจะรายงานก็คือ หลักสูตรเนี่ยมีสิ่งสนับสนุนอะไรบ้าง ที่เราจัดให้ และปีนี้เราเพิ่มอะไรให้เขาหรือเปล่า หรือเรามีการอัปเดตคือถ้าไม่เพิ่มก็คืออัปเดต นะคะเวอร์ชันใหม่ๆเข้ามาอย่างเช่นอย่างที่คณะอาจารย์นิ่มก็จะต้องมีซอฟต์แวร์ในการสอนการทำบัญชีด้วยด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย อาจารย์นิ่มก็ต้องคอยติดตามนะคะกับบริษัท ว่า มีเวอร์ชันใหม่เข้ามาหรือยังอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้ทันสมัย หลักสูตรได้ติดตามการใช้สิ่งสนับสนุนไหมก็คือเรื่องของการให้นักศึกษาเขาประเมิน นะคะแล้วเราก็ต้องมีระบบหรือมีกลไกในการที่จะติดตามว่าเขามาใช้ยังไงอย่างเช่นห้องแลบอย่างเงี้ย นะคะในชั่วโมงสอนก็โอเคแต่หลังจากนั้นล่ะ เราเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยเข้ามาฝึกฝนนะคะการใช้โปรแกรมเนี่ย เรามี ข้อมูลไหมที่จะบอกว่าส่วนใหญ่เด็กเข้ามาตอนกี่โมงอะไรแบบนี้นะคะใช้นานหรือเปล่าเพื่อที่จะมาทำการวิเคราะห์ว่า ระบบที่เราจัดเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ามา ได้อย่างทั่วถึงหรือเปล่านะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างมันบกพร่องไปนะเราก็จะได้ช่วยกันนะคะดูแลทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในสภาพพร้อมใช้ได้ นะคะ หลักสูตรได้มีการทบทวนระบบและกลไกในการบริหารจัดการสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้การทบทวนระบบและกลไกการบริหารสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้เนี่ยนะคะก็อยากจะให้ผู้รับผิดชอบหลักสูตรหรืออาจจะเป็นคณะกรรมการหลักสูตรนะคะ ได้มีการประชุมนะคะหารือกันโดยอาศัยข้อมูลอย่างเช่นจากการติดตามจากการสำรวจนะคะจะด้วย การสำรวจโดยตรงหรือว่าการการสำรวจโดยตรงก็หมายความว่าจากผู้ใช้นะคะก็คือนักศึกษาของเรานะเขามี feedback ยังไงบ้างเกี่ยวกับ สิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่เขาได้มาใช้นะคะในการเรียนนะคะหรือในการพัฒนาทักษะของตัวเองนะคะ เราก็คงจะต้อง ดูว่ามันยังมีจุดไหนที่เราควรจะต้อง ปรับปรุงนะคะหรือจัดหามาเพิ่มเติมหรือว่าซ่อมแซมนะคะเพื่อที่จะให้การบริการของเราเนี่ยมัน เอื้อต่อผู้ใช้ให้ได้มากที่สุดนะคะ สุดท้ายก็คือจากการให้บริการสิ่งเหล่านี้เนี่ย เราจะต้องมีการประเมิน ความพึงพอใจ นะซึ่งก็อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ ทางหลักสูตรก็อาจจะมีระบบการประเมินความพึงพอใจเนี่ยแบบว่า ทุกครั้งที่เข้ามาใช้หรือจะเทอมละครั้งหรือจะปีละครั้งอาจารย์ก็ดูนะคะว่าอย่างไหนที่จะดีกว่านะคะเพื่อที่จะทำให้การบริหารในสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้เนี่ยสร้างประโยชน์นะคะให้ให้ให้ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะคะ การปรับปรุงระบบและกลไกที่เกิดขึ้นในปีปัจจุบันที่สืบเนื่องจากปีก่อน อันนี้อาจจะเป็นผลจากการประเมินเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราได้รับข้อเสนอแนะ จากกรรมการ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทบทวนกระบวนการนะคะในการบริหารจัดการสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ แล้วสมมติว่าปีที่แล้วเราก็ทำไม่ทัน เราก็มาทำในปีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเรารายงานเนี่ยถ้ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะรายงานตรงนี้ได้ว่าเราได้มีการปรับปรุงระบบนิดนึงนะคะอย่างเช่นผู้ใช้คอมเพลนว่าการเข้าไป ในฐานข้อมูลเพื่อที่จะสืบค้นข้อมูลเนี่ย ระบบไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็อาจจะ ทำการปรับปรุงแก้ไข นะคะในปีที่เกิดขึ้นนะคะ ผลลัพธ์เชิงประจักษ์ อันนี้เนี่ยก็คือการเขียนให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อจะให้ จริงๆก็คือให้ตัวเราเองนี่แหละก็คือให้ผู้รับผิดชอบหลักสูตรหรือคณะกรรมการหลักสูตรเนี่ยได้รู้ว่าการดำเนินงานของเราในส่วนนี้เนี่ยมันบรรลุเป้าหมายไหม นะคะเช่นอะไรบ้าง จำนวนสิ่งสนับสนุนเมื่อเทียบกับจำนวนนักศึกษาและอาจารย์เนี่ย เพียงพอไหม นะคะประเด็นก็คือความเพียงพอ นะคะต้องมารอคิวกันนานหรือเปล่ากว่าจะใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณสมบัติของเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยมันแสดงถึงความทันสมัยและพร้อมใช้หรือเปล่า นะคะ ผลการประเมินความพึงพอใจ จากผู้ใช้นะคะเทียบกับปีก่อนๆนะจริงๆแล้วเนี่ยในคู่มือไม่ได้เขียนถึงแนวโน้ม อันนี้เป็นการแบ่งปันนะคะอาจารย์นิ่มก็ปกติเราก็จะเทียบกับปีที่แล้วยิ่งถ้าเกิดปีนี้มันมีการปรับปรุง การดำเนินงานในส่วนนี้อาจารย์นิ่มก็จะเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเลยว่า พอเราปรับปรุงจุดนี้ไปนะคะเราก็ประเมินความพึงพอใจเออมันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะได้เห็นถึงความต่อเนื่องในในแง่ของการบริหารหลักสูตรอย่างมีคุณภาพ ปีนี้เรามีการจัดหาสิ่งสนับสนุนใหม่ๆที่เป็นไปตามความต้องการของนักศึกษาหรือเปล่า อาจารย์นิ่มแตะเรื่องอาจารย์มานิดนึงตรงนี้นะคะ อขอทานโทษ นะคะ นะคะตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้และสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะผู้เรียนนะคะ ก็คือ อาจารย์ด้วยก็หมายถึงอาจารย์ในหลักสูตรของเราอาจารย์ประจำหลักสูตรนี่แหละค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะต้องมี การดำเนินงานที่แบบคำนึงถึง อาจารย์ด้วยนะคะว่าอาจารย์ก็ได้ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเพื่อประโยชน์นะคะในการศึกษาค้นคว้าหรือประโยชน์ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยอย่างไร ตัวอย่างหลักฐานที่เราควรจะมีไว้นะคะ เผื่อว่ากรรมการจะขอดูสักหน่อยนะคะ ก็หัวข้อรายงานนะคะที่เห็นทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ สามหัวข้อ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อที่เราควรจะพูดถึงนะคะ ที่เราควรจะรายงานให้กรรมการได้ได้อ่านนะคะ ในแต่ละหัวข้อนี้เนี่ยควรจะมีหลักฐานอะไรบ้าง เช่นถ้าเราพูดถึงสิ่งสนับสนุนที่เรามี เราก็อาจจะมีภาพถ่าย นะคะ อุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างๆนะคะ ถ้าเรามีระบบข้อมูลที่ใช้ในการบริหารสิ่งสนับสนุน เช่น การจองคิวเข้ามาใช้นะคะ การเข้ามาใช้ การออกไป การแสดงความเห็นอะไรอย่างเงี้ย หลังจากใช้แล้วเนี่ย สมมติเรามีระบบข้อมูลแบบนั้น เราก็ ทำให้เขาดูนะคะ คือลิงก์นะคะ ใส่ลิงก์ที่สามารถที่จะเข้ามาดูได้ รายงานการประชุมคณะกรรมการหลักสูตร เวลาเรามีวาระการประชุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ผลการสำรวจความคิดเห็นหรือความพึงพอใจ ของผู้ใช้ ซึ่งก็คือทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะคะ จบแล้วค่ะสำหรับองค์ประกอบที่หกนะคะ มีตัวบ่งชี้เดียวก็คือ หกจุดหนึ่ง นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อาจารย์นิ่มหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ